สำหรับคนที่ผ่านเล่น Omega Savage ได้เราจะได้ Unlock ชุด Omega Set นะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาดู build ของอาวุธพองแมลงบวกกับชุด Omega ว่ามันทำอะไร ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่ผ่าน Savage นะฮะ ผมมีวิดีโอแชร์ไว้อยู่ในช่อง ก็มาดูว่ามีมีทิปอันไหนที่จะเอาไปช่วยใน hunt ได้นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูพองแมลงกัน เพราะว่าเป็นอาวุธที่ผมค่อนข้างถนัดมากกว่านะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันสำหรับคนที่ต้องการเข้ามาแล้วรู้เร็วๆนะฮะ ก็นี่คือ สิบห้า สิบห้า วินาทีฮะ พองแมลงนะฮะ จะมี skill ชื่อ Synergy นะฮะ เวลาเราใช้ skill Synergy เนี่ย โดยที่ไม่มีชุดโอเมก้าเนี่ย มันจะเพิ่ม Affinity ให้เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราใส่ชุดโอเมก้าขึ้นมา มันจะเพิ่มกลายเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นอันนี้คือเซตของโอเมก้านะครับ แต่ส่วนสำหรับที่เหลือครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างแรกครับเราใช้ True Omega Rod นะครับ ก็คือ Base Stat ก็คือ Affinity สิบ นะครับ Element คือเป็นไฟนะครับ เอ่อ สองสามศูนย์ มี Slot สามสองหนึ่ง นะฮะ ก็ไม่หวือหวามากเท่าไหร่นะครับ ส่วนเซตที่เราจะใช้ครับ ก็คือ เอ่อ ชุด Omega หมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ใช้เท้าของอุดดูน่าซึ่งมี skill Quick Sheath ที่เราจะสามารถเก็บอาวุธไวและกลิ้งหลบพวก ลาบอร์หรือว่า เอ็ม อาร์ วี หรืออะไรพวกนี้ได้ เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าสำคัญมากที่สุดนะฮะ ส่วน charm นะฮะ ก็คือหา charm อะไรก็ได้ของผม ผมใส่ Airborne กับ Attack แล้วก็ Counter Strike เข้าไปนะครับ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะมาดู gem กันต่อครับ gem ของผมคือใช้ Critical ครับ Critical สาม Critical สอง นะครับ ก็คือ สองอันนี้กลายเป็น Critical ห้า ซึ่งจะเพิ่ม Damage Boost เวลาตี Critical ขึ้นไปถึงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือเพิ่ม Damage นัวๆเลยนะครับ ส่วนชุดที่เราใช้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดู skill กันนะครับ ก็จะมี เอ จี ห้า นะครับ Counter Strike สาม Maximum Might คือเป็น skill ที่ชอบมากนะฮะ จะเพิ่ม Affinity ให้เราถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เองใน Level สาม นะครับ ส่วนที่เหลือครับก็อย่างที่ดูเอานะฮะ ก็คือจะใส่ไฟ Resistance เพราะไฟของ Omega แรง แต่ถ้าจะ trade off skill อะไรออกมาก่อนก็ได้นะครับ ก็คือเราสามารถเอา เอ จี ออกไปอันนึง ใส่ไฟเพิ่มเป็น Resistance สาม ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไฟมันยังแรงไม่พอ แต่คือตอนนี้เนี่ย Defense ของเราอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด บวกไฟ Resistance อยู่ที่ ยี่สิบสาม นะครับ อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้น Stat นี้ก็จะเริ่ม Affinity ที่ หนึ่งร้อย นะ เอ่อ ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเรามาดูตรงนี้สี่ เอ่อ หนึ่ง เอ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ Affinity ของเราอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะ Maximum Might มันทำงานอยู่ ก็เลยจะกลายเป็นบวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Affinity นะครับ เอ่อ ตอนนี้ก็คือเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Affinity นะครับ ฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเปิด เอ่อ เอจิ แล้วกันนะ นี่ เปิด เอจิ เลเวล ห้า เราเพิ่มอีก สิบห้า Affinity ตอนนี้เราจะกลายเป็น ห้าสิบห้า นะครับ อ่า ถ้าเรามาดูตรงนี้เนี่ย กลายเป็น ห้าสิบห้า ละ คราวนี้เนี่ย วิธีที่จะใช้พอง อ่ะ เอ้ยอ่ะ โอเคนะครับ คือของพลองเนี่ย คือจุดที่มันจะทำงานของมันเนี่ย ก็คือเราต้องใช้ Spiral Slash นะครับ ซึ่งเป็นท่านี้ ปึ๊บ เราจะเห็นสีฟ้าพุ่งปื๊ดออกมาปุ๊บ เมื่อกี้เนี่ย แล้วเรากลับมาดูครับ เรากลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับ Critical Boost ที่จะเพิ่ม Damage อีก กลายเป็น เอ่อ อีก เอ่อ extra สี่สิบเปอร์เซ็นต์ extra damage ซึ่งตัว ตัวนี้เนี่ยเป็น build ที่สามารถเล่น โอเมก้า ได้นะฮะ คือตอนนี้เนี่ย Defense กลายเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ Fire Resistance กลายเป็น สามสิบสาม นะฮะ คือก็ ก็ถือว่าค่อนข้างอึดพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ บวกกับมี พระ Divine Blessing ซึ่งจะช่วยทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้มากขึ้นนะครับ เอาเลยครับ ชุดโอเมก้าครับ ก็จะมี ก็จะมี skill อีกอันหนึ่งเวลาเราเข้าไปใน Battle เนี่ย คือถ้าคนใส่ชุดโอเมก้าเนี่ยเข้าไป มันจะกลายเป็นสีฟ้าทุก เก้าสิบ วิจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ หรือว่าสีแดงกลายเป็นสีฟ้า สีฟ้ากลายเป็นสีแดง ฉะนั้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนทุก เก้าสิบ วินาที ส่วน สอง อันนี้เนี่ย เอาคิดง่ายๆครับ สีแดงเนี่ยคือ Affinity นะ ตัวนี้เนี่ยคือเราต้องอยู่ห่างกับเพื่อน มันจะมีวงกลมอยู่เนี่ย เราไม่ควรจะอยู่ในวงกลมของเพื่อนเนี่ย เรา มันจะเพิ่ม Affinity ให้เรานะครับ ส่วนสีฟ้านะครับ สีฟ้านี่ก็คือจะมีวงเหมือนกัน มันจะมีวงเล็กกับวงใหญ่ แต่คือวงเล็กเนี่ย ถ้าเพื่อนร่วมเราเนี่ยมาอยู่ในวงสีฟ้าด้วยกันเนี่ย เราก็จะเพิ่ม stat ของเราเพื่อที่จะโจมตีขึ้นมาทุก เก้าสิบ วินะครับ และส่วนไอ้ Synergy เนี่ย skill ของพองแมลงเนี่ย เราก็สามารถใช้ได้ทุก หกสิบ วินาที ถ้าเราใส่ชุดโอเมก้า สี่ ชิ้นนะฮะ แต่ถ้าเราไม่ใส่ชุดโอเมก้าเลยเนี่ย แค่ใช้พองแมลง Rising Spiral Slash นะฮะ ก็จะได้แค่ สี่สิบห้า วินะ แต่มันก็ยังเป็น skill ที่ค่อนข้างดีอยู่ แล้วมันจะ activate ต่อไปเรื่อยๆนะ มันก็จะไม่มีหมดไม่มีวันหมด อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเป็นอะไรที่สามารถ boost damage เราได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ไงก็คอมเมนต์ลงมาฮะว่าตื่นตาตื่นใจกับเซตนี้หรือเปล่า หรือว่าลองมีอะไรที่แนะนำมากกว่านี้ แล้วเราเจอกันครั้งต่อไป